ที่บ้านของน้ำใส น้ำใส หนูอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะคุณแม่ ถ้าอย่างนั้นหนูออกไปซื้อของที่ตลาดให้แม่นะ เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวรอ ตอนเย็นเราจะไปเยี่ยมคุณยายกัน ได้ค่ะ แล้วน้ำใสต้องไปซื้ออะไรบ้างเหรอคะ น้ำใสไปซื้อส้มที่ร้านผลไม้มาหนึ่งกิโลกรัม โดนัทรวมมิตรสองกล่องนะจ๊ะ น้ำผลไม้รสแอปเปิ้ลสองขวด ที่อยู่ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็รับชุดที่ตัดของคุณยายที่ร้านป้านาง น้ำใสจำร้านป้านางได้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน น้ำใสจำได้ค่ะ ร้านป้านางอยู่ข้างๆร้านของเล่นที่น้ำใสชอบไปใช่ไหมคะ ใช่จ้า ถ้าอย่างนั้น น้ำใสรีบไปนะ แล้วเราจะกลับมาเตรียมของเพื่อไปเยี่ยมคุณยายกัน ได้ค่ะ เอ๊ะ คุณแม่ฝากเราซื้อของหลายอย่างเลย เราจะทำยังไงดีนะถึงจะซื้อของให้ครบตามที่คุณแม่สั่งไว้ อ๋อ เราต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาที่เคยเรียนมาในวิชา coding ไง คุณครูเคยสอนว่าถ้าเราเจอสถานการณ์ที่เป็นปัญหา สิ่งแรกที่เราต้องปฏิบัติก็คือแก้ทำความเข้าใจถึงความสำคัญของปัญหา แล้วแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาออกเป็นสี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง พิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา จากสถานการณ์นี้ปัญหาของน้ำใสก็คือ จะต้องซื้อของหลายอย่าง และหลายร้าน ขั้นตอนที่สอง วางแผนและแก้ปัญหา น้ำใสก็จะต้องวางแผนว่าจะไปซื้อของอะไรก่อน และร้านนั้นตั้งอยู่ตรงไหน ขั้นตอนที่สาม คือลงมือแก้ปัญหา น้ำใสวางแผนว่าจะต้องไปซื้อน้ำผลไม้ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน เพราะร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งอยู่ทางเข้าตลาด ที่ตั้งอยู่ข้างๆร้านซูเปอร์มาร์เก็ต จากนั้นก็ไปซื้อโดนัทที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง และสุดท้ายไปรับชุดของคุณยายที่ร้านป้านางที่อยู่ท้ายตลาด ซึ่งอยู่ตรงทางออกของตลาด และเราก็จะได้กลับบ้านเลย โอ้ แค่นี้ เราก็จะแก้ปัญหาได้สำเร็จนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนที่สี่ก็คือการตรวจสอบผลการแก้ปัญหา จากสถานการณ์นี้น้ำใสสามารถซื้อของได้ครบตามที่คุณแม่สั่ง และไม่ต้องเดินกลับไปกลับมาด้วยนะ เมื่อเพื่อนๆเข้าใจแล้ว ลองนำวิธีการแก้ปัญหา สี่ขั้นตอนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ น้ำใสมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน จึงทำให้น้ำใสสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องนะคะ เด็กๆลองนำวิธีการแก้ปัญหาสี่ขั้นตอนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และคุณครูก็มีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันค่ะ สถานการณ์ตัวอย่างก็คือ แม่ให้กิ่งช่วยไปเก็บมะม่วงที่สวนหลังบ้าน แต่ผลมะม่วงอยู่สูง ทำให้กิ่งเก็บมะม่วงไม่ได้ เด็กๆมาดูนะคะว่ากิ่งจะแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง วิธีแก้ปัญหาของกิ่งตามขั้นตอนของการแก้ปัญหาก็คือ หนึ่ง พิจารณาและทำความเข้าใจกับปัญหา ปัญหาของกิ่งก็คือกิ่งใช้มือเก็บมะม่วงไม่ถึงนั่นเองค่ะ และ สอง วางแผนและแก้ปัญหา กิ่งวางแผนคือ กิ่งหาไม้ที่มีขนาดยาว เพื่อไปเก็บมะม่วงนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สาม ลงมือแก้ปัญหา กิ่งนำไม้ยาวไปสอยมะม่วงนั่นเองค่ะ และข้อที่สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา กิ่งนำมะม่วงที่เก็บได้ไปให้คุณแม่ เห็นไหมคะว่าถ้ากิ่งทำตามสี่ขั้นตอนนี้ กิ่งก็จะสามารถแก้ปัญหาได้
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นอ่ะครูจะให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป สอง ขึ้นมาค่ะอ่ะ หยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดไปในหน้าที่เจ็ดค่ะอ่ะ เปิดไปในหน้าที่เจ็ดอ่ะ เราจะเห็นว่าหน้าที่หกอะค่ะ เราได้ทำกันไปแล้วในคาบเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เหลือหน้าที่เจ็ดอ่ะ ครูจะฝากงานไว้ในหน้าที่เจ็ดก็คือให้นักเรียนทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนในตัวอย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างแล้วก็ที่เราทำกันพร้อมกันในชั่วโมงเรียนคาบก่อนนะคะอ่ะ คือให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ก็คือนี่ค่ะ เด็กชายก้านนะคะ เขาก็ได้ฝึกขี่จักรยานสองล้ออ่ะ เราดูภาพแล้วก็แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยเราจะใช้ข้อความข้างล่างนะคะที่เราเคยทำนะ แล้วก็ไปเติมอยู่ลงในช่องว่างอาจจะมีอยู่สี่ข้ออ่ะง่ายๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ